มาดูจังหวะนี้มูริตเข้ากลางมาที่ซานเชสออกมาที่เวล่าเบิ้ลหนึ่งสองกับคาวารัสสเคเลียแล้วไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้แล้วนิ่มนิ่ม มาดูจังหวะต่อมาดิอาร์ตเบิ้ลมาเอ็มบัปเป้หนึ่งครั้งแล้วกิมิเนสหลอกหนึ่งทีแล้วปั่นด้วยซ้ายนิ่มนิ่ม มาดูจังหวะต่อมาเวล่าชิปมาแล้วเบิ้ลหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็ตอกส้นมาที่เอ็มบัปเป้ มาดูจังหวะต่อมาอีกหนึ่งครั้งออกมาที่ดิอาร์ตเบิ้ลหนึ่งทีแล้วไหลต่อมาที่กิมิเนสเข้าซ้ายแล้วจิ้มเข้าไปนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผนบวกกับแต่งแผน สี่ สอง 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 นะทุกคนนะก็เป็นแผนที่แบบเล่นง่ายนะทุกคนนะแผนนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นต่อบอลนะทุกคนนะแผนนี้มันจะหลุดได้ง่ายมากนะทุกคนถ้าใครเล่นหน้าคู่อยู่แล้วก็โอ้โหสบายเลยนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งแผนนี้เลยบวกกับจัดทีมด้วยนะวันนี้ผมจะเล่นเป็นการ์ดไฮไลท์นะทุกคนนะผมก็มี epic ไว้สำรองนะแต่ว่าจะไม่เอาลงนะจะใช้แค่ไฮไลท์นะก็มีเวียร่าตัวหนึ่งนะที่เอาลงเพราะว่ามัน ดี เอฟ ตัวที่เป็น Anchorman ผมไม่มีนะผมมีแค่นี้นะสำหรับการ์ดม่วงแล้วก็การ์ดเขียวไฮไลท์นี้นะทุกคนผมก็เลยอยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเล่นดีเหมือนแบบกับ epic หรือเปล่านะทุกคนก็มาดูเลยวิธีการแต่งแผนก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะให้เราไปเลือกแผน standard สี่ สี่ สอง มาก่อนนะแล้วหลังจากนั้นให้เรามาปรับแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะก็แคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการแต่งแผนนะส่วนต่อมาก็เป็นวิธีการจัดทีมกันบ้างนะทุกคนนะผมก็จะไม่ได้จัดอะไรมากมายนะเพราะว่าตัวการ์ดไฮไลท์ของผมมันน้อยนะทุกคนก็จะใช้เป็นคู่บิวอัพแล้วก็เป็น The Destroyer นะคู่กันแบบนี้นะเซนเตอร์นะต่อมาก็มาดูแบ็กซ้ายแบ็กขวากันบ้างนะว่าผมใช้อะไรนะทุกคนแบ็กขวาก็จะใช้เป็น The Destroyer นะเอา Off Style มาเล่นนะทุกคนเพราะว่าไม่มีนะแต่ถ้าแนะนำก็จะแนะนำเป็น Attacking สองข้างหรือว่าจะเป็น Defensive สองข้างแบบนี้นะทุกคนนะซ้ายผมก็ใช้เป็น Attacking Fullback แบบธรรมดาเลยนะทุกคนนะเอาไว้เติมเกมรุกนะถ้าใครมีแบ็กดีๆก็สามารถเอา Attacking สองข้างก็ได้หรือว่า Defense สองข้างก็ได้นะทุกคนต่อมาก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ บ้างผมก็ใช้ Box to Box ตัวหนึ่งแล้วก็คู่กับ Anchorman แบบนี้นะทุกคนนะโอ้ผมไม่มี Anchorman ตัวที่มันเป็นการ์ดไฮไลท์นะก็เลยเอาเวียร่ามานะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย ก็ต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ สองตัวกันบ้างก็ใช้เป็น Creative Playmaker ตัวหนึ่งนะแบบนี้แล้วก็ใช้ Sanchez เป็น Hole Player ตัวหนึ่งแบบนี้นะทุกคนก็กองหน้าสองตัวก็จะมี Off Style ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Goal Poacher ตัวหนึ่งนะตัว Off Style ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็น Prolific Winger นะ แต่มันสามารถเล่นได้นะทุกคนผมก็เลยจับมาเล่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะต่อมาก็เป็นโกเปเชอร์แบบนี้นะทุกคนถ้าใครมีโกเปเชอร์สองตัวก็เอาโกเปเชอร์สองตัวดีกว่านะทุกคนนะอันนี้ผมมีแค่นี้ผมก็เลยจัดแบบนี้นะเดี๋ยวตัวสำรองผมก็มีนะก็มีตัวสำรองกองหน้าตัวหนึ่งนะทุกคนนะเป็นจิมิเนสนะเดี๋ยวผมจะเอาไว้สำรองดีกว่านะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคน มาดูทีมฝั่งตรงข้ามโอ้โหทุกคนโคตรฟูนะดูทีมเขา โอ้โหเอ็มบัปเป้โต้กองหน้าด้วยว่ะวิธี draft ตัวก็ไม่ได้ draft อะไรมากมายนะทุกคนก็ draft แค่กองหน้าเอาไว้แบบนี้นะส่วน Attack หนึ่ง สองผมก็จะตั้งเกมรับให้เซนเตอร์แล้วก็ตั้ง anchoring ให้กองหน้าแค่นั้นเองนะทุกคนเพราะว่ามันเป็น off style นะก็เลยช่วยมันนิดนึงก็มาดูกันเลยครับว่าจับแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนก็การ draft ตัวก็ไม่ได้ตายตัวนะทุกคนนะอันนี้ผมแค่ draft ตัวตามสถานการณ์แล้วก็จัดตามสถานการณ์แค่นั้นเองนะทุกคนทุกคนจะทำแบบไหนก็ได้นะอันนี้ไม่ตายตัวก็มาดูกันเลยทุกคน มาเดวี่ ยังไงพาม้วนหนีสองรอบแล้วยังได้อยู่โอ้โหไม่ได้เหมือนทุกคนไม่ออกด้วยว่ะก็เคลียร์ออกมา ผมก็จะเล่นใจเย็นนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าตัวเราก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแล้วเราต้องใช้ฝีมือนิดนึงก็มาดูกันเลยซานเชสออกมาที่เวล่าแล้วชิปออกมาด้านขวาที่เดียสปาดเข้ากลางมายิงลูกนี้ก็ซ้ำเข้าไปแล้วนิ่มนิ่ม โอ้โหได้มาเร็วอ่ะทุกคนเวลาชิปโคตรสวยนะให้เดียสนะเข้ามาปาดให้เอ็มบัปเป้ยิงแต่ไม่เข้านะแต่ว่าซ้ำได้มานะทุกคนนะมาดูกันต่อก็เล่นใจเย็นนิดนึงลูก้าโมดิต ออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้าย เดวี่ไหลต่อมาที่ซานเชสโอ้โหโดนชนว่ะทุกคนความแข็งแกร่งไม่มีเลยนะแต่โมดิตดักได้เบิ้ลมาหนึ่งทีแล้ว double touch แล้วปั่นโอ้โห double touch ไม่ติดว่ะทุกคน ติดตรงกระชากบอลแทนนะเมื่อกี้นะมันก็เลยไม่ double touch ให้นะ ก็ไม่เป็นไรมาแล้วโขกไว้ ยังไงเราก็ดักไว้นิดนึง คาวารัสเซเคเลียจะไล่บอลไหม ว่าจะดักด้านบนทุกคนเขาไม่ส่งมาว่ะ ดูจังหวะนี้เรียบร้อยดักได้แล้วไปแล้วซานเชสลองแทงลองดูโอ้โห รีบไปหน่อยว่ะทุกคน มายังไงเข้ากลางมาโยนครับแทงมาที่เอโต้เบิร์นมาก็ยังติดลูก้าโมดิตออกมาที่ดีอาร์ตเบิร์นมาหนึ่งทีคาวารัสเซเคเลียชิปช้าไปนิดนึงแล้วโดนสวนกลับเร็วจังหวะนี้ยังไงโยฮันครับโยฮันครับแทงมาต่อที่ซามูเอลเอโต้ไหลต่อมาแล้วเอ็มบัปเป้นิ่มนิ่มโอ้โห ไม่น่ารีบเข้าบอลเลยทุกคนโอ้โหเมื่อกี้กดเข้าบอลมั่วไปหน่อยนะก็เลยหลุดเลยนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรมาดูกันต่อ มันจะได้สนุกสนุกนะทุกคนมาลูกาโมดิตม้วนหนีมาแล้วมาที่เวลา ม้วนหนีออกมาแล้ว ชิปมาที่เวลาอีกหนึ่งครั้งแทงออกมาที่ลูกาโมดิตยาวไปนิดนึง แล้วโดนสวนกลับยังไง เดวี่ดักได้นิดเดียวทุกคน มาจังหวะนี้แหละ แล้วแทงมาแล้ว double touch double touch แล้วมองหาเพื่อนแล้วไหลมาเดียส double touch แล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห มาแล้วทุกคนนี่แหละ skill double touch มันก็ถ้าใครใช้เป็นก็ถือว่าโกงเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่กดง่ายมากนะก็มาดูกันต่อทุกคนดูแทงออกมาโยฮันครับโยฮันครับทำไงช้าไปนิดนึงแล้วไหลออกมา โอ้โหไม่ได้วะทุกคนไปแล้วเอโต้จังหวะนี้ดักไว้ก่อนว่าแล้วไงถ้าเรากดไล่บอลเมื่อกี้หลุดแน่นอนนะทุกคนนะเพราะว่าเขาจะแทงอยู่แล้วนะดีนะที่ผมดึงกลับไว้ก่อนทุกคนนะมา ดูกันต่อซานเชส ม้วนหนีออกมา แล้วไหลออกมาที่เดวี่ไหลเข้ากลางมาซานเชสรอเพื่อนแล้วเบิ้ลเข้ากลางมาคาวาลาซิคิเลียเบิ้ลออกมาแล้วแทงออกมาโอ้โหเกือบออกทุกคนจังหวะนี้ double touch แล้วปั่นโอ้โหซ้ำอีกหนึ่งทีโอ้โหเซฟซ้ำอีกโอ้โห เกือบได้วะทุกคนโอ้โหเอ็มบัปเป้ช่องโคตรใหญ่ทุกคนยิงโอ้โหยิงอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะ ก็มาไม่เป็นไรนะทุกคนก็ใช้สูตรเปิดพุ่งๆยัดๆของเราเหมือนเดิมลูก้าโมดิชเปิดมาพุ่งๆโอ้โหยังติดเขาอ่ะ มายังได้อยู่อาราโคชิปออกมาที่คิริยันเอ็มปัปเป้โอ้โหเบาไปนิดนึงก็ไม่มี skill โขกนะทุกคนถ้าเป็นโรนัลโดหรือว่าพวกดิดิเย่ด็อกบานี่โอ้โห โขกคมมากนะถ้าเป็นเมื่อกี้นะแต่จังหวะนี้ยังไง โอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกแล้วทุกคนก็นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะอันนี้ไม่ได้เล่นกับบอทนะทุกคนอันนี้คือเล่นกับคนจริงๆนะน่าจะพันเก้านะตอนนี้นะทุกคนนะถ้าใครไม่เชื่อก็รอดูตอนจบได้นะทุกคนก็มาเปลี่ยนกองหน้าใหม่นะทุกคนเอากิมิเนสลงนะแล้วก็ให้เรามาเปลี่ยน attack ใหม่นะทุกคนก็ตั้งค่าให้ defense ให้ลูก้าโมดิชก็แล้วกันมันเติมขึ้นไปบ่อยเกินไปนะเมื่อกี้นะก็ให้มันลงมาต่ำนิดนึงนะทุกคนกลางเราจะได้แน่นขึ้นนะก็อันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์นะทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะทำเลยนะอันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์จริงๆนะทุกคนก็มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะทุกคนนะว่าแผนของเรามันจะเด็ดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนก็ได้เห็นไปในครึ่งแรกกันแล้วนะว่ามันเล่นดีสักแค่ไหนนะทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะแต่ต้องดูให้จบก่อนนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะมาดูกันต่อ ออกมายังไงเบิ้ลหนึ่งสองแล้วไหลมาที่ดิอาร์ตเบิ้ลออกมา เราโคไหลต่อมาที่ดิอาร์ตดิอาร์ตกระชากมาแล้วยกมาที่กิมิเนสนิ่มนิ่ม โอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคนนะเม็ดที่สามของเรานะตามมาแล้วนะทุกคนทิ้งห่างออกไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะทุกคนนะดูเขาจะทำยังไงนะเขาจะแก้เกมได้หรือเปล่าโรดี้ออกมาก็ติด ยังไงโอ้โห เกือบหลุดว่ะทุกคน ยังไงพลิกหนึ่งที่เดวี่ไหลออกมาที่ลูก้าโมริช โมริชพาม้วนหนีแล้วออกมาที่เดวี่อีกหนึ่งครั้งซานเชสรอเพื่อนเติม แล้วไหลเข้ามาที่ลูก้าโมริชเบิ้ลหนึ่งทีสองทีสามทีครั้งที่สี่โอ้โหไม่ผ่านว่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ ไหลต่อออกมาที่เวลาเบิ้ลหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วรอเพื่อนเติมยังได้อยู่ดับเบิลทัชแล้วม้วนหนีหนึ่งทีม้วนหนีสองทีไหลต่อมาที่กิมิเนสแล้วเข้าซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห หัวหมุนเลยนะทุกคนนะจังหวะเมื่อกี้นะกองหลังนะโอ้โหได้มาสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วทุกคนนะถือว่าเล่นไหลลื่นแล้วก็กลางเหนียวมากนะทุกคนแผนนี้นะเพราะว่าผมจับให้มัน ดี เอ็ม เอฟ ให้มันคู่กันชิดๆกันนิดนึงนะทุกคนมันก็เลยแบบทำให้กลางเราแน่นขึ้นนะมาดูจังหวะนี้เราโค้หลอกไปแล้ว fake shot หนึ่งที่ เราเล่นได้แล้วนะทุกคนนะมามีกระตุกเล็กน้อยโอ้โหติดโลดี้เลยว่ะทุกคน ยังไงอาราโซแทงออกมาปืนออกมาคิริยันเอบาเป้แทงแน่นอนโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนจังหวะนี้โอ้โหยังติดเซฟอยู่ว่าจะวิ่งไปดักนะทุกคนนะแต่มันไม่ทันจริงนะเมื่อกี้นะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนมาชิปออกมายังไงโขก ออกไหมออกไหมทุกคนไม่ออกว่ะจังหวะนี้ไปแล้วโยฮันครับ โยฮันครับไหลออกมาอาราโซเปิดมาลูกนี้ก็ยังติดได้เป็นลูกเตะมุมนะทุกคนนะก็เราตอนนี้เราสกอร์เรายังนำห่างอยู่นะเราไม่กลัวนะว่าเราจะโดนยิงนะทุกคนมาดูกันต่อเปิดมาก็โขกลูกนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้โขกได้เฉยเลยว่ะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองเอาไปแต่งตามแล้วก็เอาไปจัดตามปรับตามกันดูได้นะทุกคนนะเผื่อมันเข้ามือนะทุกคนก็มาดูกันต่อโอ้โหจังหวะนี้สบายเลยนะมา ว่างออกมาให้เอ็มบัปเป้โขกมาไปแล้วครับดีอาร์ตโอ้โหช้าไปนิดนึงทุกคนดูเฟอร์จิลฟานไดไหลออกมาอย่างดักได้อยู่จังหวะนี้เบิร์นมาออกมาโอ้โหทันไหมทุกคนยังทันอยู่ไหลออกมาที่ซานเชสเบิร์นเข้ามาที่คิริยันเอ็มบัปเป้ออกมาที่ดิอาร์เดียชิปมาที่กิมิเนสโขกโอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคนกระโดดโขกชงจะชงเข้ากลางนะเมื่อกี้นะถ้าชงได้ก็มีสิทธิ์ได้โขกนะทุกคน ก็มาดูกันต่อ เราโคหาเพื่อนก่อนดิอาร์ fake shot โอ้โหโดนฟิลิปลามชนไว้แล้วทุกคนแข็งโป๊กเลยว่ะแต่จังหวะนี้ดักไว้ได้สบาย เราโคหมวนหนีหนึ่งที่ แล้วชิปออกมาวิเอล่าใจเย็นแล้วเปลี่ยนแกนเลยนะครับทุกคนแล้วชิปโอ้โห ว่าจะแทงให้วิ่งแล้วโอ้โหโคตรแข็งว่ะทุกคน มาไม่เป็นไร ยังไงแทงเข้ากลางมาฮะจังหวะนี้ส้มหล่นไปแล้วกิริยันเอ็มปัปเป้แล้ว fake shot เข้าในแล้วป่านนิ่มนิ่มโอ้โห ได้ลูกส้มหล่นเม็ดที่ห้ามาว่ะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะจังหวะนี้นะก็เป็นห้าประตูต่อหนึ่งไปแล้วนะทุกคนก็มาดูกันต่อยังไงจะหมดเวลาแล้วจะมีอะไรอีกหรือเปล่าจังหวะนี้เราโซ่แทงออกมาที่โยฮันครับปาดมาจังหวะนี้เอโต้นิ่มนิ่มโอ้โห ยังดีนะที่เราตุนสกอร์ไว้เยอะนะทุกคนนะโอ้โหสองประตูต่อห้าแล้วนะสำหรับซามูเอลเอโต้เมื่อกี้นะนี่แหละ fake shot หนึ่งที่ลูก้าโมดริชแทงออกมาแล้วเบิ้ลออกมาหนึ่งทีสองทียังไม่ถึงยังไงโดนสวนกลับอีกแล้วยังดักได้อยู่ออกมาที่ลูก้าโมดริชเบิ้ลมาหนึ่งสองจังหวะนี้ไปแล้วกีมีเนสโอ้โหช้าไปนิดนึงทุกคนโอ้โหลูกที่หกเกือบมาทุกคน ยังดักได้อยู่ยังไงมาดูกันต่อยังไม่จบจังหวะนี้เบิ้ลเข้ามาโอ้โหไม่ถึงเอ็มบัปเป้ว่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนลูก้าโมดริชเบิ้ลออกมาหนึ่งยังได้อยู่หนึ่งสองสามโอ้โห ไม่มาวะทุกคนโอ้โหหมดเวลาเลยว่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ลองเอาไปติดตามจัดตามกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ